ดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำตีนไก่นะคะ ซุปเปอร์นะคะตำซั่วซุปเปอร์นะคะ ใส่มาม่าค่ะ เราตำพริกใส่กับเกลือนิดหน่อยเลยนะคะ กระเทียม1 ขีดนะคะใส่ลงไปอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน แบบเหมือนคาเครื่องบ้านเราเรียกนะคะ คนอีสานก็เรียกว่าคาเครื่อง หรือว่ามันจะ เซ็งนั่นเองนะคะ แล้วมันจะ ปรุงอาหารปรุงของไปมันก็จะจืดค่ะถ้าใส่กระเทียมเยอะนะคะ ต่อไปเราบีบมะนาวค่ะ หรือว่า มะนาวแบบบ้านเราไม่มีค่ะ ก็มะนาว เลมอนนี่นะคะ ใส่ตามชอบค่ะครึ่งลูกนะคะใส่ลงไป หรือว่าใครชอบเปรี้ยวชอบอะไรก็ใส่ไป ก่อนจะทำอะไรหลายอย่างนะคะ ล้างมือก่อนนะคะ นี่เราตามด้วย มะนาวเราก็จะตามด้วย มะเขือเทศนะคะนี่นะคะ คือเราสับไปแล้วนะตำซั่วแตงนะคะใส่แครอทนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ เราจะเอามะเขือเทศลงไปค่ะ นะคะแล้วเราก็น้ำตาลนิดเดียวค่ะ ใส่ให้มัน กลมๆเฉยๆค่ะเพราะว่ามะเขือเทศเรามันก็หวานอยู่แล้วนะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่นี้ค่ะ1 ช้อนชานะคะ กะเอาค่ะ ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายนะคะ เดี๋ยวปลาร้านัวนะคะ2 ช้อนลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ สัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ถ้าปลาร้านัวอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาคนกันค่ะ มีน้ำมะขามก็ใส่น้ำมะขามไปด้วยนะคะ แตงไม่ใส่น้ำมะขามนะคะเพราะว่าแตงเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวก็มีน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ นะคะแล้วเรามาดูกันตอนใส่ ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ ใส่ถั่วลงไปค่ะ เราก็ยั่วๆกันอ่ะ แครอทลงไปค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอาซุปเปอร์ตีนไก่มาซั่วใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราลวกตีนไก่จนเปื่อยดีมากเลยนะคะ เรามาเริ่มลวกกันเลย แค่คนเฉยๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเปื่อยมากค่ะ เราจะกินกับเส้นมาม่ากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ตอนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ นี่เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ แซ่บหลายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย